สวัสดี เพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่มักกะสันนะฮะ ตอนนี้ผมซื้อตั๋วโดยสารที่มักกะสันจะเดินทางไป หัวตะเข้ครับ ไปกับขบวน สองแปดสาม นี่ตั๋วโดยสารครับขบวนสองแปดสามนะฮะ ออกจากกรุงเทพนั้น เอ่อหกนาฬิกาห้าสิบห้านาที ทีแรกผมก็กะจะไปขึ้นที่หัวลำโพงนะ ที่กรุงเทพแต่ว่า <laughs> คิดแล้วไม่ทันนะครับรถติดขี่มอเตอร์ไซค์ไปไม่ทันแน่ๆ ผมมามักกะสันใกล้กว่านะครับ เพราะผมอยู่ใกล้ทางมักกะสัน ก็เลย มาทางนี้แล้วกันนั่งรอแป๊บหนึ่ง เอาไว้รีวิวคลิปเดี๋ยวนั่งรถไฟถ่าย วิวให้ดูกันนะครับที่นี่สถานีมักกะสันยามเช้านะฮะหกโมง ตอนนี้เจ็ดโมงแล้วเอ้ยหกโมงห้าสิบห้ารถกำลังออกจากสถานีกรุงเทพ วิถีชีวิตยามเช้านะครับที่นี่ด้านหน้าก็จะเป็นตลาด ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้านำสิ่งของมาขายที่ ด้านหน้าของสถานีมักกะสันอันนี้ก็เป็นรถเข็นผัก รถโดยสารจะมาถึงนี่ประมาณเจ็ดนาฬิกาสิบหกนาที ตอนนี้หกนาฬิกาสิบห้าก็ราวๆยี่สิบเอ็ดนาที ทางโน้นคือสถานีราชปรารภ รถติดเหลือเกินนะฮะช่วงเช้า นี่เป็นโถงห้องพักคอยแล้วก็จำหน่ายตั๋วนะครับก็ซื้อตั๋วที่ตรงนี้แหละ ค่าโดยสารแค่หกบาทนะครับจาก มักกะสันไปที่ หัวตะเข้ นี่คือด้านหน้าสถานีฝั่งที่ติดกับถนน นะครับ มองไปทางโน้นฮะมีพ่อค้าแม่ค้ามาขายของตลาด เกือบจะร่มหุบแล้ว แวะซื้อ ข้าวเหนียวหมูปิ้งนะครับสองไม้ รองท้องไว้ก่อนเช้าเช้าหิวแล้ว ที่ด้านหน้าสถานีมักกะสันฮะ น่าจะอร่อย ก็ขายกันอยู่ด้านหน้าเลยนะครับเดี๋ยวนี้ พ่อค้าแม่ค้าเต็ม ก็อุดหนุนกันไปนะครับช่วงนี้เศรษฐกิจ ย่ำแย่ลำบากค้าขายยุ่งยากก็ต้องอุดหนุนกัน
สถานีกรุงเทพไปตามกำหนด ชานที่สามแปดศูนย์รับส่งผู้โดยสารในสถานีชุมทางฉะเชิงเทราปลายทางสถานีกรุงเทพ มีตั๋วใช้ในการโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วรอรับการโดยสารชานชาลาที่สองครับ
ระหว่างรอนะครับก็มีขบวนรถ เข้ามานะจากฉะเชิงเทราวิ่งเข้ากรุงเทพ กังวานเหลือเกินนะเสียงกึกก้องกังวานตามสไตล์ระฆัง ขบวนนี้จะเข้าชานชาลาสองนะครับเพื่อจอด รอหลีกขบวนสองแปดสามที่จะเดินทาง กำลังจะเข้ามาเหมือนกัน หรือใครจะเข้ามาก่อน ทางโน้นนะทางโน้นก็เป็นสองแปดสาม เห็นไฟหน้ามาแล้วเหมือนกัน ไม่รู้ใครจะถึงก่อน แสงแดด อ่อนๆนะฮะสาดส่องลงมากระทบรางนี่เป็นเส้นเลย ดูสวยงาม หนอเข้าชานชาลาสองนะครับ ล้อหลีกขบวนสองแปดสามนะฮะให้สองแปดสามเข้ามาชานชาลาหนึ่ง นี่หลายคนก็เดินทางมาจากฉะเชิงเทรา แล้วก็ระหว่างทางด้วยเพื่อเข้ามาทำงานในพื้นที่ชั้นในนะครับ การใช้รถไฟเดินทางนั้นก็ดูสะดวกแล้วก็เร็วเพราะวิ่งตรงเลย ไม่ต้องรอรถติดนะครับรอไม้กั้นนิดเดียว ไฟแดงนี่ไม่ต้องถามหาเลย ยกเว้นว่ามาจอดรอทางกันนี่นะฮะ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่สถานีมักกะสันครับผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีมักกะสันโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่ตัว
โอ้โหดูคนในรถครับ
นำออกจากลงขบวนรถให้ครบถ้วนและถูกต้องนะครับ
อัดแน่นเหลือเกิน
ขบวนรถเทียบชานชาลาทางที่สองในขณะนี้เป็นขบวนรถชานเมืองที่สามแปดศูนย์รับส่งผู้โดยสารจากสถานีชุมทางฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทรากรุงเทพนะขบวนสามแปดศูนย์
ปลายทางสถานีกรุงเทพครับ ขบวนรถเที่ยวนี้ยังไม่ออกจากสถานีมักกะสันรออีกขบวนรถหนึ่งขบวน
แน่นครับ นี่คือ
ขบวนรถธรรมดาที่สองแปดสามรับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีบ้านปูนาหลวง
ชานเมืองที่ วิ่งถี่แล้วนะฮะสำหรับรถฉะเชิงเทรานั้นวิ่งเยอะมาก
รอบกำหนดเวลา เจ็ดนาฬิกาสิบหกนาทีมีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วรอรับการโดยสารชานชาลาที่หนึ่งครับ
ขนาดลงไปส่วนหนึ่งนะก็ยัง ยืนกันเต็ม ขบวนสองแปดสามนะครับ กำลังจะข้ามแยก เอ้ยข้ามจุดตัดนะถนนราชปรารภมา แล้วคันนี้นะฮะก็ต้องจอดรอทางกันก่อนนะครับ จะออกไปเลยทันทีไม่ได้ ฟังเสียง เขาเรียกเสียงอะไรเหมือนเสียงไซเรนนะอยู่ที่ ในโรงงานมักกะสันนะเปิดทีหนึ่งปื๊ดนะ นี่ด้านท้ายครับโดนแสงสาดกระทบดูสวยเหลือเกิน เจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีครับ กำหนดการในตั๋วโดยสารบอกว่า เจ็ดนาฬิกาสิบหกนาทีรถจะเข้าจอดเทียบชานชาลา มักกะสันแต่โน่นฮะไฟ ส่องมาแล้วครับ ก็ถือว่าตรง เกือบตรงนะครับรถมาแล้วอาจจะ ติดไม้กั้นนิดหน่อย ขบวนสองแปดสามนะครับ อ้าวโอ้มายืนบังอีก มาแล้ว เจ้าที่โบกธงเขียวรอเลยครับตั้งแต่หน้า โรงงานมักกะสันประตูที่หนึ่ง ส่วนใครที่ จะเดินทางเข้าไปสถานีกรุงเทพหัวลำโพง ขบวนสามแปดศูนย์ยังจอดรออยู่นะ ยังเดินทางไปด้วยกันได้ น่าจะได้คุณปู่ จี อี เค นะครับทำขบวน ดูหน้ามาแล้วน่าจะใช่ แต่คนเสื้อแดงนี่ก็เดินข้ามไปข้ามมา อยู่นิ่งไม่ได้เลยจริงๆ ไม่ได้ว่านะครับรถจะเข้าแล้วแกก็ยังข้ามไปข้ามมาอยู่ มาแล้วขบวนสองแปดสาม จี อี เค สี่ศูนย์ศูนย์ห้า สีใหม่เอี่ยมเลย ขาออกผู้โดยสารไม่ค่อยเยอะเดี๋ยวเราขึ้นรถโดยสารกัน
ที่เรารถเข้าเทียบชานชาลาทางที่หนึ่งในขณะนี้เป็นขบวนธรรมดาสองแปดสามส่งโดยสารจากสถานีกรุงเทพไปทางสถานีบ้านบึงจันทร์ครับ
เยี่ย
มีความประสงค์เดินทางไปกับขบวนรถเพื่อแจ้งตั๋วสัมภาระของท่านซึ่งบนขบวนรถเป็นที่เรียบร้อยเลยครับ ขอเชิญผู้โดยสารประสานไปยังที่ประสงค์โดยสารไปจะส่งสถานีคลองตันสถานีหัวหมาก
ผู้โดยสาร ลงนะ อึ๊บ อืม
สถานีต้นทางฉะเชิงเทราชลบุรีศรีราชาพระ พัทยาจังหวัดปลายทางสถานีบ้านบึงตรังครับ
โอ้จอดปุ๊บออกปั๊บเลยครับ รถฉะเชิงเทรานั่นก็พร้อมออกเหมือนกัน อันนี้ประตูสองนะครับ ประตูสองของโรงงานมักกะสัน แล้วก็ ชุมชน รอบๆ ใกล้ๆโรงงานมักกะสันนะฮะ เราเห็นเป็นรางเก่าเป็น มีป่ามีอะไรนะฮะ รอการพัฒนา แล้วก็ปรับปรุงพื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ สิ่งที่เราจะเห็น ชินตานะครับ ขยะ มีทุกที่เลยที่อยู่ใกล้ทางรถไฟ ตอนนี้เราจะถึงอโศกแล้วนะครับ ทางโซนนี้ก็จะดูสะอาดหน่อย เพราะว่าเหมือนจะเข้ามาในเขตเมืองแล้ว เรากำลังจะข้ามแยกอโศก เป็นจุดที่มีรถติด อันดับต้นๆเลย ระหว่างทางที่รถไฟจะข้ามนะฮะ รถติดมากแล้วก็ฝ่าไม้กั้นกันเยอะ พอๆกันกับ ยมราชเลย เนี่ยรถอัดมาตั้งแต่ กลางทาง แน่น ที่อยู่รถอโศกครับ ที่นี่ก็จะเชื่อมต่อกันกับ รถไฟฟ้าใต้ดิน เอ้ยมี ใครมาด้วย ผู้โดยสารรอขึ้นรถที่นี่เยอะครับ ผ่านอโศกมานะครับ เราเจอชุมชนข้างทางรถไฟเหมือนเดิม แล้วก็ขยะแล้วก็ ความ ไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยนะฮะสกปรก ขยะเพียบเลย แล้วหลังคานี่โอ้ใครยื่นอะไรออกไปนี่ขาดนะครับ ถึงที่หมายปลายทางนี่ อวัยวะไม่ครบส่วนแน่นอน จอดรถกันก็ข้างทางนะฮะ แล้วก็ข้างทางข้างทาง
เวลาไปสัก ยี่สิบนาทีอะพี่
เราเข้ารางหลีกกันนะครับตอนนี้
ขออนุญาตครับตรงไหนลูก นี่ก็ลงพระจอมเกล้าอีกคนแล้ว ไม่เห็นมีใครลงบันไดสักคนเลยถามว่าลงไหน
ตัวตัว
อ่า
พระจอมเกล้า
หัวตะเข้ อ่าอโศก เท่าไหร่นะ
ครับลูก หนูว่าเหมือนกันโอเค
อันนี้ตัวตั๋วนะครับ
งานเกษตรหมดวันไหนเนี่ย เห็นตอนเย็นบอกมีขับรถผ่านรถยังติดเลย ขอบคุณครับ ครับพี่ขอบคุณครับ ขออนุญาตครับ
สำหรับรถ ชานเมืองนะก็สามารถขึ้นระหว่างทางตามป้ายได้ จะไม่มีจุดจำหน่ายตั๋วก็มาซื้อตั๋วบนรถนะครับ จะแพงกว่าเราซื้อที่ สถานีโดยตรงนะครับ อย่างเงี้ยขึ้นที่อโศกไปหัวตะเข้นะครับ เก้าบาทนะแต่ถ้าผมซื้อที่ มักกะสันนะครับ หกบาทนะครับ ราคาตั๋วจะต่างกัน อันนี้เราอยู่ที่สถานีคลองตันแล้วนะฮะ
ชานชาลาที่สองขบวนรถ ธรรมดาวันที่สองแปดสามรับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีบ้านพระหลวง จากผู้โดยสารและผู้จานาที่นั่งภายในขบวนรถให้ที่เรียบร้อยครับขบวนรถที่นี้ยังไม่ออกจากสถานีคลองตันครับก็รออยู่กับรถเข้ากรุงเทพประมาณสิบนาทีครับ
พี่บอกไปลงไหน ตรงไหน
มันไม่ใช่นะ บาทจาก
ที่คลองตันนะครับ ก็มีตึกสูงต่างงานนะฮะ ส่วนข้างล่างก็เป็นทางรถไฟที่ ดู ไม่ ไม่สมกับ อะไร ไม่สมกับเมืองที่เติบโตขึ้นนะครับ แน่นอนฮะว่าตัวสถานีนั้น อยู่มาก่อนนะครับ อยู่มานานก็เลยยังไม่ได้พัฒนา ซึ่งอนาคตก็คงมีการพัฒนาให้มันดูดีขึ้น แต่ตึกรามบ้านช่องข้างๆ ข้างหลังของดนฮงโดนั้นผุดขึ้นเป็นดอกเห็ดกันเลย ขบวนสามแปดสี่นะครับ ก็จะ จอดรอหลีกฮะให้ขบวนสามเจ็ดสองที่มาจากปราจีนบุรี เข้ามาก่อนนะครับ รออยู่ตรงนี้ประมาณสิบนาทีนะครับ ที่คลองตัน ที่นี่ก็จะมีรางหลีกไว้ให้รอหลีกกัน เดี๋ยวขบวนสามเจ็ดสองก็จะเข้ามา ขบวนสามเจ็ดสองมาจากปราจีนบุรี ส่วนตอนเย็นก็จะเป็นขบวนสามเจ็ดหนึ่งนะครับ ออกจากกรุงเทพไปปราจีน แล้วสต็อปสี่สองสองหนึ่งแล้วก็ผู้โดยสารแน่นครับ เต็มเอียดเลย ปราจีนบุรีกรุงเทพ ผู้โดยสารแน่นขนาด แล้วก็มียืน ตามประตูนะครับ จริงๆไม่น่ายืนฮะ อันตราย เกิดลื่นมาตกข้างทางเนี่ยไม่อยากนึกสภาพ รถเคลื่อนออกแล้วครับ แต่ว่า เนี่ยฮะถ้าจะบอกว่าไม่ให้ยืนตรงบันไดนั้นก็คงจะไม่ไหวนะครับ อัดแน่นกันเหลือเกิน เต็มทุกตู้นะครับ ขบวนนี้ยาว ก็ขอให้ยืนกันอย่างระวังแล้วก็ปลอดภัยทุกคนนะฮะ โอ้โห อัดกันจริงๆเลย เสียงหวีดจากตัวรถมาแล้ว จอดตรงนี้ประมาณ สิบนาทีได้นะฮะ รอหลีก เคลื่อนตัวออกจากคลองตันแล้ว แม่เสียงคุณปู่คำรามนี่ดีจังเลย
แม่ค้ามันสไลด์นั่นนะ เขาหลวงเขามาจากปราจีนมาขายของมาที่อะไรเขาสไลด์ ทุกวันเดี๋ยวนี้ สไลด์มาเรียงตลาด
นี่ออกจากคลองตันนะโซนนี้เป็นโซนตลาดนะครับ ริมทางเห็นเป็นนี่เพิงไม้เป็น ที่วางขายของนะครับน่าจะเป็นตลาดนัดด้วยนะ แล้วก็ขยะนะฮะฝั่งตรงข้าม เยอะเหลือเกิน คงจะเป็น ลายเซ็นอีกลายเซ็นหนึ่งนะครับที่ต้องจดจำนะตลอดทางรถไฟนั้นมีแต่ขยะ ตรงไหนไม่มีนี่แปลกนะยกเว้นทางลอยฟ้านะครับ โอ้โอ้ขยะเพียบเลย อันนี้คลองแสนแสบนะครับ เห็นขยะอยู่ริมทางนะ คนก็ชอบเอามาทิ้งกันเหลือเกินนะฮะที่นี่ อันนี้เป็นพวกรถบำรุงทางนะครับรถอนสองเก้า อนเจ็ด รบนศูนย์สี่ห้าอนสองหนึ่ง อนสิบสอง กนสิบหกนะฮะบสนเจ็ด กนเจ็ด อนยี่สิบเจ็ดนะฮะแล้วก็ตู้บตยนะโบกี้ตู้ใหญ่ อนก็คือรถอัดหินนะฮะกสนนี่โบกี้สั่นหิน อนอัดหินบสนสั่นโบกี้สั่นหินส่วนกนเป็น รถเกลี่ยหินนะครับ ที่นี่สถานีหัวหมาก ก็เคยมารีวิวที่สถานีนี้อยู่นะฮะ ก็จะเป็นนักเรียนนักศึกษานะครับขึ้น
โปรดทราบผู้โดยสารหัวหมากผู้โดยสารมีความประสงค์ลงที่สถานีหัวหมากกรุณาติดต่อออกจากหน้าของท่านลงจากขบวนรถที่ถูกต้องเพื่อ
ออกจากหัวหมากแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะมีรางหลีกกันเยอะอยู่ ทางโน้นนะครับเป็นสถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับเป็นโมโนเรล ตรงนี้น่าจะทำทางเชื่อมนะที่เป็นโครงสร้างพวกนี้ หัวหมากรถเยอะ อันนั้นเป็นโมโนเรลสายสีเหลืองนะครับ ส่วนข้างหน้าก็จะเป็นรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตเรลลิงครับ ถัดออกมาประมาณห้าหกร้อยเมตรนี่แหละ ส่วนโน่นคอนโดครับ
ออกจากวัดช้างจะหยุดรับส่งผู้โดยสารใต้หยุดรถ
อันนี้เราอยู่ที่บ้านทับช้างนะครับ
ซอยวัดลานบุญสถานีลาดกระบังเป็นสถานีต่อไปครับ
ชานชาลาสามนะครับมีรถเข้ามาที่ บ้านทับช้างนะฮะ โอ้ จี เอ สี่ห้าสี่เจ็ดครับ โอ้ยคนแน่นอีกเหมือนกัน ฉะเชิงเทรา จอดที่สถานี อะไรนะวัดลานบุญนะ
วัดลานบุญ
ไม่ค่อยมีคนนะดูตัวอาคารสถานีนะดูเถาวงเถาวัลย์
ช้าหรือรถออกแล้วเนี่ย
เราถึงสถานี
ลาดกระบัง
ลาดกระบังนะครับ
ไม่ได้สายใต้ อ๋อออกมาจากสายใต้นะ มา ออกมาจากนู่นธนบุรี ออกมานะ
ที่ลาดกระบังนะครับมีมีจอบอกสถานะของรถไฟด้วย แล้วก็มีดีเซลราง feeder นะจอดหนึ่งคัน
ไปสู้
ตอนนี้จอดนักศึกษาลงแล้วนะครับ
ฟังแล้วเนี่ย
ถึงพระจอมเกล้านะครับ
ลงเลย
ป้ายนี้นักเรียนนักศึกษา ครูบาอาจารย์ที่เดินทางมากับรถลงที่นี่กันเยอะเลยครับตอนนี้รถก็โล่ง สบายใจ เดี๋ยวมีป้ายพระจอมเกล้านะครับ เป็นรถสินค้านะครับ เข้า ไอ ซี ดี ลาดกระบัง เห็นในตู้คอนเทนเนอร์นะ
มาช้าไปหน่อยแล้ว
เราเตรียมลงที่หัวตะเข้แล้วนะฮะ
เดี๋ยวมันก็ออกแล้ว เพราะมันมีเลี้ยวมันเอาเลี้ยวที่ส่งแล้วเอาลากเลี้ยวอื่นต่อ
มีคนมายืนรอที่หน้าทางลง
ตั้งต่อ วิ่งต้องวิ่งนะก็จะถ่ายไปถ่ายกัน ประดูหัวใหม่
ที่นี่สถานีหัวตะเข้ที่นี่สถานีหัวตะเข้ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีหัวตะเข้ส่วนท่านลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่าน
ถึงสถานี หัวตะเข้แล้วนะครับ
นำลงไว้บนความรถของด้วยนะครับ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่สองเป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองแปดสาม
ขบวนสองแปดสามที่เรานั่งมานะครับนี่คือกรุงเทพ
เดินทางรับส่งรถโดยสารจากสถานีกรุงเทพ ปลายทางสถานีลาดหลวง
บ้านครูตาหลวงนะครับ
ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางกับ
ก็เดินทางถึงที่หมายโดยปลอดภัย
ขบวนรถ ธรรมดาขบวนที่สองแปดสามโปรดนำสิ่งของสัมภาระเข้าที่สถานีหน้าขบวน
นี่ผู้โดยสารก็เป็นนักเรียนนักศึกษาซะส่วนมากนะครับ
ขบวนรถให้
นั่งมาพระจอมเกล้ากัน
ขบวนรถเที่ยวนี้
ก็จะลงกันหลายป้ายแล้วแต่
ก็ออกจากสถานีหัวตะเข้แล้วจะรับส่งรถโดยสารที่สถานีบางช่องเป็นสถานีต่อไป
น่าจะมีหลากหลายสถาบันนะครับละแวกนี้ หัวตะเข้ รถออกเดินทาง จากหัวตะเข้ วันนี้ก็พาทุกคนนะเดินทาง มาที่หัวตะเข้เดินทางจากสถานีมักกะสัน ระหว่างทางก็พบเจอนะขยะ แล้วก็การเดินทางของผู้คนที่ ใช้ ชีวิตกับรถไฟนะครับ นี่ครับป้ายสถานีหัวตะเข้ สถานีถัดไปก็เป็นคลองหลวงแพ่งแล้วก็ ที่เราผ่านมาเมื่อครู่นะครับก็คือสถานีพระจอมเกล้า ก็อยู่ไม่ไกลกันหรอก
คมนาคมเพื่อให้คนไทยเดินหน้าต่อไปอย่างมั่นคง
นานๆก็จะแวบออกมาแบบนี้นะปกติขับรถส่วนตัวมานะครับวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศไม่เอามาแล้วก็เลยนั่งรถไฟมาดีกว่า สถานีรถไฟหัวตะเข้นะครับก็เป็นสถานีรถไฟระดับสอง ของรฟทนะฮะ ตั้งอยู่ที่แขวงลาดกระบังเขตลาดกระบังกรุงเทพ เป็นสถานีรถไฟชั้นสอง ของทางรถไฟสายตะวันออกนะครับ หากจะมาทางนี้ หรือว่า สุวรรณภูมินะครับก็ให้มาลงที่สถานีนี้ได้ หัวตะเข้นะก็อยู่ห่างจากป้ายหยุดรถไฟของพระจอมเกล้านะครับในสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังก็แค่ห้าร้อยแปดสิบเมตรนะครับ ไม่เยอะ ชื่อย่อภาษาไทยของหัวตะเข้นะครับก็เป็นตัวหอหีบกับขอไข่นะฮะ แต่เป็นชื่อย่อภาษาอังกฤษจะเป็นว่า เอช ที เค นะตัว H ตัว T ตัว K สามตัว ชั้นสถานีเป็นชั้นที่สอง ก็พาเดินทางมาถึงหัวตะเข้แล้วก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยพานั่งรถไฟ ชม อตอนออกมานะครับถึงช่วงหัวหมากเนี่ยก็จะเห็นขยะ ริมทางเยอะแยะเลยแต่ว่าพอเลยหัวหมากมาหน่อยนึงก็จะไม่ค่อยมีขยะมากมายแล้ว ก็จะเป็นพวกชุมชนเป็นอะไรเยอะแยะมีบ้างไม่มีบ้างปะปลายกันนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นของคู่กันนะครับขยะกับทางรถไฟ แต่ที่หัวตะเข้นี้ก็ดูสะอาดดีนะไม่มีขยะ แล้วก็มีมีพวกอิฐ พวกอ่าอะไร หมอน ไม้หมอนทางโน้นนะฮะเป็นหมอนตัวเป็นตัวซีเมนต์บางกองเรียงอยู่ จบเพียงเท่านี้แล้วครับขอรายงานการเดินทางจากมักกะสันมาหัวตะเข้เพียงเท่านี้ครับวันนี้ก็สวัสดีครับ